นานทีรีวิววันนี้ครับ ขอเสนอหลุยส์ซัวเรสเลย นี่บอกเลยว่า สิบ เกมก็พอแล้ว เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยอยู่ที่ความชอบนะ จะ สิบ เกม ห้า เกมได้หมด เพราะว่าผมชอบนะครับ เอาแบบ เพราะว่าไม่ได้เติมเยอะอยู่แล้วไง เติมตัวชอบ boost striker เข้ามาขอสัก เจ็ด ไลค์แล้วกันนะครับ ผมฝากหน่อยละกันนะครับ นี่ไปดูดีกว่าว่าอัพยังไงนี่ส่วนตัวนะ คืออัพยังไงก็ได้เนาะ แล้วแต่ว่าให้มันเข้ามือเราอะใช่ป่ะจบห้าส่งหนึ่งเลี้ยงห้าอย่างเงี้ยออกตัวสิบสองก็ว่ากันไป รองเท้าพวก speed ก็ประมาณนี้นะสิบเอ็ดก็ใส่แข็งแกร่งไปแล้วแต่ชอบ บางคนอยากหาช่องดีๆก็ได้หมดลด point เอานะครับ ประมาณนั้นคือมันได้หมดเว้ย จะ boost อื่นก็ได้นะ agility shooting อะไรแบบเนี้ยได้หมดนะครับ ขอสักเจ็ดไลค์แล้วกันหลุยส์ซัวเรสตั้งใจเปิดเลย เอาเนี่ยส่วนสูง ร้อยแปดสิบสองเวอร์ชันยี่สิบหกนะ ร่างเก่าบาซ่าบิ๊กนะยี่สิบเจ็ด ผลงานประมาณนี้ก็ถือว่าไม่แย่อะแต่ถ้าไปเปรียบเทียบกับร่างเก่านี่ผมก็เคยเล่นอยู่แล้วนะครับ มีในทีมด้วย คือมันดีคนละแบบผมว่านะครับ ความหาช่องเกมรุก เก้าห้า ก็ถ้าเทียบกับตัวเก่าตัวเก่ามันก็กินนะนะ ถ้าวัดที่ auto นะ ไม่นับไม่นับแบบความแต่งของคล่องตัวด้วยนะครับ แต่ร่างนี้มันกินเรื่องของคล่องตัวไง พวกไปกับบอลอะไรเนี้ย stat ประมาณนี้นะครับ ความไวนี่ผมชอบ หมายถึงว่าชอบส่วนตัวเนาะ เก้าสี่ ออกตัว เก้าเจ็ด พวกนี้พลังการยิง เก้าห้า นะ แข็งแกร่งก็ แปดหก แต่ร่างเก่า big time อ่ะ คนน่าจะชอบแบบ หนึ่งสอง ทำชิ่งประมาณนั้น แล้วก็เท้าเนี่ย สามสอง ร่างเก่าอ่ะ สามสาม ส่วน skill ที่ให้มาก็ไม่ไม่ได้แย่นะ ผมว่าโอเคนะ skill เนี่ย momentum dribbling เนี่ยร่างริเวอร์ใส่เดิมทัดมาให้เรียบร้อย มีลูกปั่นด้วย rising shot แล้วก็ลูกต่ำฝีจับยัดนะครับโรสเคเมอร์ใช่ปะออกเสียงไม่รู้ถูกหรือเปล่านะ First time shot one touch pass เนี่ยต้องหาใส่เอานะครับ เอาไซเคิลไซก้อยเนี่ยมีอยู่แล้ว คือถ้าจะเสริม skill เนี่ย เสริมไม่กี่ skill หรอก อันนี้ผมเสริมไป flip flap ไง อยากได้ special เห็นมันคล่องคล่องไง เออ แบบอยากเล่นท่าซีดาน turn ประมาณนี้ แต่ใส่ one touch pass ก็จบแล้วผมว่าไม่กี่ skill หรอกนะครับสำหรับหลุยส์ซัวเรสไปดูกันดีกว่าว่า สิบ เกมก็ไม่แย่เว้ย แต่ออกแนวปั้นหน่อยนะครับ เปิดมาก็ใส่ม่วงก่อนเลย แต่
Some really good ball movement.
ส่วนตัวเนี่ยผมไม่ค่อยจะเล่นลูกแบบยิงม่วงอยู่แล้วนะ ส่วนตัวผมเล่นทำชิ่งปกติ แล้วก็ลูกโหม่งได้มาลูกนึง
Striker who's better playing his position.
สำหรับลุยส์ซัวเรสก็ค่า พลังโหม่งก็ไม่ได้เวอร์วังอะเล่นบอลภาคพื้นดีกว่า ลูกนี้ก็ยิงออก เพราะว่าอะไรรู้ปะ
Out wide.
มันจะเล่น perfect ตลอดไม่ได้เว้ยส่วนตัวผมอะ
Quick to
คือโอ้โหมันต้องมียิงแป๊กบ้าง ยิงออกบ้างนะครับ คือถ้ายิงเข้าทุกลูกเนี่ยมันไม่ใช่ผมไง ลูกนี้ก็ได้อยู่นะครับ ซ้ายขวาแต่อย่าลืมว่า สามสอง ร่างเก่าอ่ะ สามสาม แต่ตัวเก่านู้นย้อนไป epic ร่างแรก เอ็ม เอส เอ็น น่ะ ตัวนู้นมี Bullet Header นะก็เด่นเรื่องโหม่งนะครับ
Well.
นี่มาดูกันดีกว่า โอ้โห แล้วก็ใครเล่นก็คอมเมนต์มาได้ คือถ้าวัดกันที่ auto อ่ะ เอาเฉพาะร่างเก่าก่อนนะ ร่าง big time อ่ะนะครับ ตัวเนี้ยมันก็จะเด่นเรื่องของความคล่องตัวนะ พวก ball control dribbling tight possession อย่างเงี้ย พวกไปกับบอลน่ะ สายคล่องๆน่าจะชอบนะครับ แล้วก็speed เล็กน้อย ความอึดจบสกอร์อะไรเงี้ยจะเด่นกว่า ส่วนตัวเก่าอ่ะสำหรับผมนะ แค่สายทำชิ่งวิ่งหนึ่งสองนี่ก็perfect แล้ว ถูกปะยกเว้นว่าจะชอบลิเวอร์พูลเนี่ย ค่อยเปิดเอา ผมแนะนำเลยความชอบ ส่วนตัวผมมีทั้งสามเวอร์ชันนะซัวเรสคือชอบส่วนตัวอยู่แล้ว ก็เลยแบบ ขอร่างลิเวอร์สักหน่อยแล้วกันเปิดมาหาเนาะได้ร่างคล่องๆหน่อย จบสกอร์เยอะหน่อย หาแต่งเอาตามสูตรเหมือนเดิม เอาที่เราชอบ ผมก็สายเดิมอะหนึ่งสองทำชิ่งเล่นเหมือนเดิมเลย ผมไม่สนใจด้วยซ้ำ momentum dribbling ไอ้ลูกต่ำบีจับยัดเนี่ยผมเล่นเหมือนเดิมอะคือจะให้เล่นเวอร์ชันไหนผมก็เล่นเหมือนเดิม เพราะว่าผมสไตล์เนี้ยแต่ผมชอบนักเตะไง ก็เลยมานานทีรีวิวนะครับ มาลูกเนี้ยแทงช่องก็นักเตะก็วิ่งหาช่องให้ปกติเนาะตามสไตล์ จี พี ซัวเรสก็ปกติอะผมว่าแล้วแต่ความชอบแล้วกันใครไม่มีงบก็ใช้ตัวเก่ายังเก่งเลย ส่วนใครที่พลาดไปก็ตัวเนี้ยไม่แย่นะ ผมว่านะ แล้วร้อยแปดด้วย เป็นร้อยแปดคนที่สี่ของเกมนี้อ่ะอ่ะพูดกันตรงๆนะครับ คนแรกเมสซี่ คนสองเปเล่ คนสามตูราม และนี่คือคนที่สี่เนี่ยลูกนี้ยิงออกเลย
Great maturity on the part of the players,
คน ที่สี่แล้วก็ถ้านับเวอร์ชั่นน่ะ
and it was for me
เป็นเวอร์ชั่นที่พลังเยอะสุดและ
well deserved and well earned.
ของหลุยส์ซัวเรส แล้วก็ถ้านับแยกไปสโมสรลิ เวอร์
Thank you, Jim, and with that,
คือเก่งสุดแล้วใน ลิเวอร์อ่ะ
very good night to you.
ร้อยแปดอ่ะ คิดดู ส่วนใครรอร่างทับบาซ่าก็เดี๋ยวมันมาอยู่แล้วแหละ ผมว่านะ คือถ้าใครเล่นมารู้อยู่แล้ว สไตล์ย้อมแมวเดี๋ยวก็เอาตัวใหม่เผลอๆร้อยเก้าด้วยซ้ำใช่ป่ะซัวเรสอะร่างบาซ่าอะไรเงี้ยคว้าแชมป์เยอะเนี้ยยูฟงยูฟ่าอะไรเงี้ยใช่ป่ะร่างนี้แบกลิเวอร์ก็จริงครับปีสิบสามสิบสี่เนี่ยลงนี้ปั่นนิดนึงเพราะว่าผมก็ลดจบสกอร์ไปพอสมควรเนาะเหมือนเดิม ใครคิดอย่างไรก็คอมเมนต์แล้วกันผมสายแบบเขาเรียกว่าอะไรดีอะไม่ว่าจะตัวไหนผมเน้นตัวชอบก่อนนะเลยมารีวิวครับจะสิบเกม คลิปก่อนนู่นริโอเฟอร์ดินานกับลูนี่เนี่ยโอ้โหเล่นไปเป็นห้าสิบเกมอะถึงจะรีวิวเนาะมันแล้วแต่ความชอบแล้วกัน แล้วแต่จังหวะดีกว่าพูดอย่างนี้ดีกว่า นี่ลูกนี้ก็ยกมา ถามว่าไอเนี้ยคือติดแอคอย่างเงี้ยคือติดติดปั้น แต่ skill เนี่ยใส่ได้เนาะผมว่าแค่ toe passing อ่า one touch pass เนี่ยก็เหลือๆแล้ว คือถ้าไม่เล่นทงเล่นท่าเลยนะสอง skill นี้ก็เหลือๆแล้วสำหรับลุยส์ซัวเรสอะที่เหลือก็ค่อยหาเอาสำหรับสายปั่นไม่ต้องแต่งเยอะก็สวยเนาะปั่นถึง เก้าสิบ ได้ด้วย ก็ประมาณนี้ครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันร่างอื่นคนอื่นด้วย